สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน FC นะคะ
หลังจากรำบวงสรวงประมาณ 20 นาทีเสร็จแล้ว
เรา
จะปิดท้ายด้วยสาวแหล่ว่าอย่างนั้น
มาอยู่
ปล่อยแก่อีกสักคลิปหนึ่งใหญ่ๆ
ในงานพิธี รำบวงสรวงพ่อปิยมหาราชนะคะ
อาจารย์โลไปเติมได้ด้วยนะครับ
อำเภอจอมพระนะคะเดี๋ยว
ไม่มีท่านะครับเอาท่าที่ถนัดเลย ท่านสสคนนี้หมายเลข 10ครับแนบจับไป ตรงนั้นนะครับ แสดงในทางถึงนิดนึง แต่ไปที่เขตสสปู่นะครับ
ไม่เขา
สสอยู่ตรงหมายเลข 10นะครับ
ที่ถ่ายนางรำเสร็จแล้วเราก็เก็บบรรยากาศเก็บตก
อะไรนะ เรียกตรงไหน อสเราเรียกตรงนี้นิดหนึ่งครับ
เยอะมาก
อสเราเรียกที่หนึ่ง
นะเพื่อนๆ นะคะก็จะมีนางรำเนาะ
โอเค
โอ้นะ
โอ้สุดยอด
เยอะมาก
นี่เป็น สิ่งมหัศจรรย์ลำดับที่8ของโลกครับ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ลำดับที่8ของโลกแล้วก็เป็น
นะคะ
เชิญนะครับเชิญ
เก็บบรรยากาศนางรำนะคะ จบคลิปสุดท้ายนะคะเบซี่ก็จะตอบเป็น EP ที่3นะคะ นางรำก็เสร็จแล้วนะคะก็ทยอยกันกลับแล้วนะคะให้ดูว่านางรำเยอะขนาดไหนนะคะ ให้ดูตอนนี้ว่าเยอะมากเลยนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะที่อำเภอจอมพระ จัดงาน นี้นะคะเพื่อน เฮ้ยเพื่อน ยักษ์ เฮ้ย
ไม่เห็นบอกเมื่อกี้
ไม่เห็น
ใช่ไหม
เออ โอ้โห โทรไม่ได้โทรหาฉันหน่อยเด้อ เดี๋ยวถ่ายงานอยู่ นึกยังไงมาลำกับเขาคะ อันนี้เพื่อนนะคะเพื่อนรักเราโทรหาหน่อยคุณนาย
ได้ เบอร์อะไรล่ะ
ก็ เบอร์ 0621834681 087ก็โทรหาได้ติด เอาโอเคเขาถ่ายงานก่อนตัวเองอย่าเพิ่งไปเด้อ นี่เจอเพื่อนนะคะเก็บบรรยากาศก็พบเพื่อนฝูงกันนะคะ โอ้คนจอมพระผ่อนงามบ่พี่น้องกัดผ่อนงามกับเสียงสวดสวดแน่เด้อ ก็จะข่าวน้ำเนี่ยพี่น้อง นะคะเขาลำสวยนะคะอำเภอจอมพระบ้านเรานะคะ ก็เป็นประวัติศาสตร์ของอำเภอจอมพระนะคะที่ครั้งแรกที่มีงาน รำแล้วก็นางรำมารวมกันเยอะขนาดนี้นะคะ500 กว่าคนเขาบอกว่าถ้าปีหน้าก็จะมี นายรำด้วยนะคะมีนางรำแล้วก็ต้องมีนายรำนะเพื่อนอาจจะเต็มสนามเลยก็ได้นะ อันนี้ก็เข้ามานะคะ เขามีจุดเช็คอินจุดถ่ายรูปให้ด้วยนะก็จะมีมุมสวยๆจุดถ่ายรูปกัน นะคะเห็นไหมคะ อันนั้นก็จะมีเวทีถ่ายรูปนะคะ ก็ จัดบูธนะคะรำลึกบวงสรวงปิยมหาราช 2566 โอเคนะคะ นี่งานนะคะ งานรำลึกบวงสรวง รำลึกบวงสรวงพระปิยมหาราช 2566 ก็จะมีจุดมุมถ่ายรูปสวยงามนะคะ ตอนเช้าเรามาเรายังไม่ได้ถ่ายจุดนี้นะคะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้กับเพื่อนๆ ข้างหน้าเขาก็จะมีผู้บริหาร
คนต่อไปเลยนะคะ
เที่ยวมา
นายของคุณนายประธานสตรีอำเภอท่านสส standby ไว้ค่ะ
เดี๋ยวเรากลับไปงานบวงสรวง
ให้พี่น้องถ่ายด้วยแป๊บนึง
ไม่รู้ว่าจะไปทันงานบวงสรวงหรือเปล่านะครับที่วัดบูรนะคะ
เดินไปเลย เดินไปเลย
เขาร่วมกันแล้วนะคะ ก็มีน้ำดื่มมีอะไรนะคะ
เอาน้ำหนักเอียงโอ้ยน่ารักเชียวหนึ่งสองสามสุภาพสตรีประสานมือค่ะ
เยอะไหมคะนี่นะคะ
สวยงามมาก
มวลชนคนจอมพระร่วมใจสามัคคี
หนึ่งสองสาม ยิ้มสวยพร้อมค่ะชุดต่อไปเลยนะคะชุดต่อไปค่ะ
รำ ถวายพระพรนะคะรำลึกนะคะ
เดินเข้ามาเลยค่ะเดินเข้ามาเลย
พระปิยมหาราชของเรานะคะ
คุณนายกับสสประกบคุณนายไว้ก่อนแป๊บนึง แบ่งน้ำหนักมาทางนี้ด้วยเร็วๆมาทางนี้ด้วยค่ะ
สวยนะคะ
ลงน้ำหนักด้วยนะคะทางที่สีจะสวยนะคะ พร้อมแล้วใครสะพายกระเป๋าเอากระเป๋าลงประสานเลย คุณสุภาพสตรีประสานมือค่ะประสานมือขวาทับซ้ายซ้ายทับขวา ตำบลต่อไปรอเลยนะคะตำบลต่อไปแถวแถวรอใครสะพายกระเป๋าลงน้ำหนักเลยเดี๋ยวลงไม่เสีย
นี่คือบรรยากาศนะคะ
เร็วนะ คุณพี่
ร้านค้า
เดี๋ยวอย่ารอ
ขอบคุณคุณจีได้ชมกันมีร้านค้ามี
คุณพี่
มามากมาย
แถวรอให้
มีอาหารแจกฟรี
เข้าแถวรอเลย เข้าแถวรอนะคะชุดนี้พร้อม
สวัสดีค่ะ
สวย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 เอาฝั่งนู้นฝั่งขวามือไปไหน
พี่กินอะไรได้ละ
ประสานมือ
พี่ไขมันสูง
ประสานมือ ประสานมือประสานมือแล้วมองกล้องไม่ต้องมองพิธีกรมองกล้องยิ้มหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสวยค่ะ ขอบคุณมากนะคะเข้าแถวรอด้วยนะตำบลถัดไปเข้าแถวรอ
ข้างในก็จะมีแจกห่อข้าวนะคะให้นางรำ อยู่ข้างในนะคะ
เยอะ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในว่าทำอะไร
คุณนายเตรียมตัวรอด้วยนะคะเดี๋ยวเสร็จจากที่นี้ก่อน
เราไปดูข้างในนะคะ ข้างในก็จะมี ให้อาหารนะคะ แจกอาหาร โอ้ย ก็จะมีโรงทานนะคะ
<laughs>
อันนี้ก็จะเป็นจุดรับอาหารนะคะ ก็จะมีอาหาร มีโรงทานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดโรงทานบ่ค่ะ โอ้ทำบ่พี่ถ่ายช่อง YouTube นะพี่ก็เลยสิบอกนะ อันนี้ก็เป็นอาหารที่ให้ที่มารำใช่ไหมอ๋อนะคะ ให้นางรำนะคะเพื่อนก็จะมาค่ะ มารับอาหารในจุดก็จะมี ส้มตำมีปลาร้าบอง โอเคนะคะคนตำกับตำจนเมื่อยแขนเราอีหลาวะ มึงคกกับคนตำได้ไหม คกคนตำโตน้อยๆนึง นะคะนี่ เราก็มาซุ้มอาหารด้วยนะคะ ก็ ไหนๆก็มาอำเภอจอมพระแล้วนะคะ คือเราไปอยู่สุรินทร์ตั้ง3 ปีแล้วนะคะเพื่อนเราก็ เอาให้ถึงจอมพระเลยนะคะในจุดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าว่าไงคะ
โอ้ย จ้าจ้า เชิญ อันนี้ก็จะมี ส้มตำให้นางรำแก้เหนื่อยได้นะคะเพื่อนส้มตำนะคะ เดี๋ยวเราไปดู อาหารอย่างอื่นว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ อันนี้พี่เป็นนักข่าว
อันนี้ครัว
ครัว
บ้านกอกรุ่มระวีครับ
บ้านกอกลุ่มระวีสวัสดีทุกคนจ้า
ครัว
จำปีเลยบ่ล่ะ
ครัวตำบลลุ่มระวี
ครัวตำบลลุ่มระวี อันนี้ สมาคม นักข่าวชาวสุรินทร์นะคะ มา
ครับยินดี
ก็ได้โอกาสมาเยี่ยมบ้านเรานะคะ วันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างท่านผู้ใหญ่
โอ้ยอดเยี่ยมมากแล้วครับจัดงานได้ยิ่งใหญ่
ภูมิใจเนาะงานวันนี้
ใจครับ
ที่เราอำเภอจอมพระสามารถทำได้
สวยครับสวยงามมากครับสวยงาม
ระดับ อันนี้แอดมินให้
ขอบคุณครับ
100 คะแนนเลยนะผู้ใหญ่
ครับให้เต็มร้อยเลยครับ
ให้เต็ม100 คะแนนเลย100 คูณ 100เลยนะไม่ได้ซื้อหวยนะ
ให้พันคูณพันเลยครับ
ดีใจที่ได้เจอท่านผู้ใหญ่นะคะวันนี้ผู้ใหญ่มีอาหาร
ก็
มา
ทีมงานแม่ครัวของบ้านกอกครับครัวตำบลลุ่มระวีครับครัวมาบริการนางรำชาวตำบลลุ่มระวี
บ้านกอก ครัวตำบลรุ่มระวีนะคะ ตำบลรุ่มระวีอำเภอจอมพระของเรานะคะ
ขอบคุณครับ
ก็ วันนี้ฝากช่องตะวันรัศมีด้วยเด้อ
ครับขอบคุณครับยินดีครับ
ครับตะวันรัศมี LifeStyles นะผู้ใหญ่
จ้า
เดี๋ยวนี้มีคนติดตาม 20,000 กว่าคนแล้วนะ
ครับ
อำเภอเราจะดังไปทั่วโลกก็วันนี้แหละก็จะเผยแพร่ออกทั่วโลกเลยนะคะวันนี้ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่มากครับ ยังหล่อเหมือนเดิมนะคะ
ผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อันนี้คือผู้ใหญ่อะไรนะบอกชื่อหน่อยพี่ลืมละ แอดมินจะได้รู้จัก
ผู้ใหญ่สมชายครับ
ผู้ใหญ่สมชาย
ครับ
นามสกุลนะคะ
เอาการอินครับ
ฮะ
การอินครับ
ก้าน
การอินจ้าจ้ะ
อินผู้ใหญ่สมชายก้านอินนะคะผู้ใหญ่บ้านกอก
อ๋อครับ
ตำบลรุ่มระวีอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ ค่ะเพื่อนๆเราเก็บตกมุมแล้วเราก็มามุมแม่ครัวนะคะทุกจุดเลยเดี๋ยวกลัวแม่ครัวเสียใจก็จะมามุมนี้ด้วยอันนี้มาจากไหนคะแม่ครัวมาจากไหนคะ ฮะ จากที่ไหน อันนี้มาจากที่ไหนคะตรงนี้จุดนี้ อ๋อ อันนี้แม่ครัวตำบลไหนคะ
จำไม่ได้
ชุมแสงค่ะ ก็จำนาได้อยู่ของขลงตำบล <laughs> เขาไม่ได้อยู่บ้านไหนเขาไปอยู่เมืองแล้วเดี๋ยวนี้
แม่ค้าตลาดนัดผ้าไหม
ตลาดนัดผ้าไหมใช่ใช่เห็นแล้วใช่
กันไว้
เจอกัน
ไปขายทุกเสาร์
ใช่ทุกเสาร์เลย นะคะโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวไปจุดใหม่กันไปเลยว่า ไปถ่ายนางรำแล้วก็ต้องมาถ่ายแม่ครัวเราด้วยนะคะอันนี้แม่ครัวมาจากไหนคะ โอ้ตำบลหนองสนิทบ้านคอยตัวนี้มีอย่างแน่นี่ โอ้ย ตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะคะโดยท่านสำเนียงหูพี่สาวคอยสวัสดีพี่สาวจ๋า พี่สาวสวัสดีค่ะโอ้ อันนี้น้องเป็นนักข่าวชุมชนชาวสุรินทร์ด้วยนะคะแล้วก็ทำช่อง
ค่ะ
YouTube ด้วย
ค่ะ
ก็นำจุด เผยแพร่ของเราอำเภอของเราตำบลของเราไปเผยแพร่สู่ทั่วโลกเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะที่เอาไปเผยแพร่ค่ะ
จ้านะคะ
เราเพิ่งรำเป็นปีแรกค่ะ
เรานำเป็นปีแรกนะคะ
สวยไหมคะ
สวยค่ะสามัคคีกันมากแอดมินให้100
ท่านนักข่าว
คูณ 100คะแนนเลย <laughs> โอเคนะคะนี่คือพี่สาวใหญ่
ค่ะขอบคุณค่ะ ทานข้าวนะคะทานข้าวนะคะ
เดี๋ยวนะคะพี่เดี๋ยวถ่ายเก็บมูลให้ก่อนเก็บนางรำแล้วก็มาเก็บแม่ครัวเราด้วยจะได้มีกำลังใจเลยว่า เราก็จัดมาเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าเฉพาะ ที่อื่นนะคะตำบลหนองสนิทเราก็มีดีเหมือนกันมีอาหารมาด้วยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราไปจุดใหม่ต่อไปนะคะ FC สวัสดีค่ะมาจากจุดไหนคะ ตำบลกระหาดอันนี้มาจากตำบลกระหาดนะคะนำอาหารมาเลี้ยงในวันนี้เนาะเลี้ยงนางรำในวันนี้ที่จะขาดไม่ได้ทุกจุดก็จะมีส้มตำนะคะให้กับทุกคนอันนี้ของตำบลกระหาดเดี๋ยวเราไปต่อนะคะ สวัสดีค่ะมาจากตำบลไหนคะ ตำบลบุกแรงนะคะอันนี้มาจากตำบลบุกแรงนะคะที่ขาดไม่ได้คือ ปาปายาป๊อกป๊อกนะคะส้มตำของเรานะคะจัดมาให้ทุกคนกันนะคะ เราก็เผยแพร่ส่วนนอกแล้วเราก็มาเผยแพร่ตรงที่อิ่มท้องเวลาเหนื่อยมาอะไรกันมาทานตรงนี้นะคะอันนี้ของตำบล บุแกรงนะคะ สวัสดีค่ะทานให้อร่อยกันนะคะ โอเคค่ะ โอเค ถ้าเราไปจนรอบจุดแล้วเหลือจุดสุดท้ายนะคะสวัสดีค่ะ อันนี้บ้านกระทุ่มใช่ไหมคะ ค่ะเขตเทศบาลจอมพระนะคะวันนี้ เราตัวแทนสมาคมนักข่าวชาวสุรินทร์และก็ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ ดีใจนะคะที่ได้มาถ่ายทำอำเภอของเรานะคะพี่
ทานส้มตำด้วยกันนะคะ
ค่ะเดี๋ยวหนูถ่ายเสร็จหนูจะทานส้มตำด้วยนะคะ เก็บบรรยากาศนะคะข้างนอกแล้วก็รวบรวมกลุ่มแม่ครัวทุกอำเภอทุกหน่วยงานมาให้กับเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านได้ชมกันจอมพระร่วมแรงร่วมใจ สามัคคีกันนะคะในงานในวันนี้นะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่ให้การสนับสนุนช่องตะวันรัศมีด้วยดีเสมอมานะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะมี ความสุขนะคะกับคลิปของเราบ้างวันนี้นะคะไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ คงเป็น EP สุดท้ายนะคะ FC แล้วเราจะเข้าเมืองแล้วนะคะไปถ่ายที่สุรินทร์ต่อไปนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีในวันนี้นะคะ โชคดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณขอบคุณ